สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่ขายดีอันดับหนึ่งเลย ผลิตมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายสมส่วนนะคะสำหรับสายคอกาแฟ โกโก้ชานมนะคะ สายบล็อกแบน burn แป้งนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ SM สมส่วนของเรานะคะ มี 3 รสชาติค่ะ มีกาแฟ มีโกโก้ และมีชานมค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ มีทั้งกาแฟ ถั่งเช่าโกจิเบอรี่ ใบแปะก๊วยโสม ทับทิม เห็ดหลินจือค่ะ ช่วยเร่งเผาผลาญพลังงาน ช่วยลดไขมันในหลอดเลือดนะคะ ช่วยลดระดับนะคะน้ำตาลในหลอดเลือดค่ะ ช่วยทำให้ผิวพรรณเรากระตุ้น เพิ่มการเผาผลาญและลดน้ำหนักในตัวนะคะ กระตุ้น นะคะผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งนะคะ ของเรานะคะสวยจบครบนะคะสำหรับสายที่อยากหุ่นดี ที่ออกกำลังกายน้อย ชอบทานจุกจิก ชอบทานขนม ชอบทานน้ำอัดลม ชอบทำงานหนักไม่กินอาหารไม่เป็นเวลานะคะ แนะนำเลยค่ะ SM สมส่วนของเราเดี๋ยวเราจะมานะคะ ชงกาแฟให้ดูนะคะ นี่เลย กาแฟของเราเป็นซองแบบนี้นะคะ นี่1กล่องของเรามี10ซองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นโกโก้ค่ะ 15 กรัมเช่นกันนะคะโอ้โหคุณดูส่วนผสมค่ะ โกโก้แต่ละอย่างนะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นมาก
Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me.
ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ชานมของเราชานมชาไทยนะคะ อร่อยหอมตัวนี้นะคะ เหมาะมากเลยกับแบบ มื้อสายๆของผู้หญิงนะคะ 3 รสชาตินะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห เข้มข้นไหมคะคุณขานะคะ 1 กล่อง 10 ซอง 390 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วโลกเลยนะคะ กับระบบ TSW รวยงงในดงเงินนะคะ กินกาแฟ กินโกโก้ กิน SM สมส่วนทั้งที กินให้สบายใจ กินให้รู้สึกดีนะคะ กินให้หุ่นสวยหุ่นกระชับ ผิวพรรณดีนะคะ ต้อง SM สมส่วนค่ะ